สวัสดีปีใหม่นะคะ อาจจะเสียงดังสักนิดนึงนะคะ ก็คือว่าขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะคะ ทุกอย่างมันจบสิ้นไปกับปีเก่า แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ก้าวนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ที่ติดตามผลงานของก้าวคนนี้นะคะ ทั้งเพจลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ YouTube คณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะคะ หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ของก้าวนะคะ ก็ยังขอฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องดวงเก้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คือขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามก้าวหรือว่าเลขเก้าหรือว่าดวงเก้าคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งร้องเพลงหรือว่าลิเกหรือว่าไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็มาอุดหนุนตลอดเลยค่ะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่ติดตาม เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าคือเรามีความภูมิใจดีใจได้ แต่ว่าเราก็ไม่คาดหวัง อะไรที่มันแบบมากๆเกินไปอะไรเงี้ย หรือไปในระยะยาวเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ขนาดนั้นว่าจะมีคนมารักเราหรือจะติดตามเรา เพราะเราก็เป็นแค่นางเอกลิเกคนนึงนะ แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่แบบว่าอยากจะขอก็ขอให้แบบว่าเออติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆตลอดไปเลยนะคะ อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ตลอดไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่โชคดีทุกคนเลยนะคะ ให้มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนเลยค่ะ สาธุ